มันเป็นอะไรเฮ้ย
แม่ใส่เบิดเหงา
เฮาก็ว่าซุปเห็ดซุปผักใส่นำกัน
สุกเฮ็ดสุกผักใส่น้ำกันแต่เบิ่งแน่มันแก่นะผักก็บ่ได้แก่
มันบ่ได้แก่ซุปเห็ดบดพี่น้องเอ้ยสาวขาวติอีกแล้วมันนี่อืม
ผักก็บ่เอาหยังมันออก
มันมีดอกผักทองนำ
ขึ้นนั่นแหละหัวขา
หัวคานเนี่ยอืม